มาทำฝอยทองกันค่ะ ไข่เป็ดสิบห้าฟอง ไข่ไก่ห้าฟอง แยกไข่น้ำค้างออก ไข่น้ำค้างคือน้ำใสๆที่ติดอยู่ที่เปลือกไข่ใกล้ๆเยื่อไข่ค่ะ แยกไข่แดงออกจากไข่ขาว จากนั้นนำใส่ลงในผ้าขาวบางเลย ทำทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่เลยนะคะสำหรับจานนี้คือจานที่พลาดทำไข่แดงแตกไปก่อน ใส่ไข่น้ำค้างลงไปผสมด้วย ใช้ผ้าขาวบาง รีดไข่แดงออกแบบนี้ ทำทั้งหมด สองถึงสาม ครั้ง น้ำเชื่อมจะทำสองชุดนะ น้ำเชื่อมใสสำหรับชุดฝอยทอง น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง น้ำหนึ่งถ้วยตวง ใบเตยห้าใบ ต้มจนเดือดกรองและพักไว้ น้ำเชื่อมเข้มข้นสำหรับโรยฝอยทอง น้ำตาลทรายสี่ถ้วยตวงครึ่ง น้ำสามถ้วยตวง ใบเตยสิบใบต้มและกรองออก ต้มต่อให้เดือดและโรยไข่แดงที่เตรียมไว้ลงไป หมุนเป็นวงกลมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ รอบ ก็จะได้แพรเล็กแบบนี้ นำไปจุ่มในน้ำเชื่อมใส จากนั้นนำมาพักไว้บนตะแกรง เทคนิคคือใช้ไข่ใหม่รับรองอร่อยแน่นอน